ดูท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้เอา Channel อยู่กับใบไม้เอาอีกแล้วครับพร้อมคือวันนี้ผมได้โดนท้ามาจากไอเน็ตทีวีท้ามาให้เอ่อทำ twenty FACTS ABOUT ME ก็คือเกี่ยวกับ เอ่อยี่สิบข้อความลับเกี่ยวกับเรา จริงๆมันไม่เชิงว่าความลับ แต่เป็นเชิงที่คนที่ติดตามผมบางคนไม่รู้กัน โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกครับผม ผมชื่อเด็กชายกฤษณพัฒน์สวัสดีนามสกุลสวัสดี นั่นแหละครับ อย่างที่สองคือผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆครับกลัวมากอะเวลาอยู่คนเดียวคนที่กลัวผีมากสามครับผมผมเป็นคนที่แบบของว่างพวก แบบไม่มี ไม่ได้เป็นข้าวเป็นมื้อนะหมายถึงแบบ อยากกินก็ชอบกินมาม่ามากนะผมพูดไปได้ไงชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่ามันก็พูดดีๆนั่นแหละผมชอบกินมาม่ามากนะครับผม อย่างที่สี่นะครับผม ผมเป็นคนครับ หรือมนุษย์นั่นเอง ช่างมันเถอะครับ อย่างที่ห้านะครับผม ข้อที่ห้าผมชอบเพลงแนวพวกฮิปฮอปพวกแรปนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบดู Rap Is Now มาก ผมเป็นคนที่ชอบกล้องมากนะผม แบบผมแบบถ้าได้กล้องมาตัวหนึ่งนี่ ผมเป็นคนที่ชอบสีฟ้ากับน้ำเงินนะครับผม นะตอนนี้ผมชอบเล่นเกม Overwatch มากนะครับ ก็ในคอมก็เล่นแต่ Overwatch เกมอื่นไม่ค่อยเล่นอะไรหรอก ส่วนในมือถือถามว่าเล่นไหม ไม่ค่อยได้เล่น ก็แบบถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆ แบบอยู่ข้างนอกไม่เอาคอมไปใช่ไหมก็นั่งแล้วก็ เออเล่นมือถือนะครับผมก็ <sighs> ไม่ต้องมาชวนเล่นเกมมือถือนะ ผมเป็นคนชอบวิชาคอมนะฮะ แล้วก็พละมากๆนะครับผมณตอนนี้นะ แต่ไม่รู้มหนึ่งไปโรงเรียนใหม่แล้วจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้อันดับหนึ่งคือ คอมพิวเตอร์นะฮะ ข้อที่สิบนะครับผม ผมเกิด สิบสาม มิถุนาสี่แปดนะครับผม สองห้าสี่แปด นะครับ ก็ มันไม่เชิงว่าเป็นความลับอะไร บอกแล้วนะว่าคลิปนี้บอกเกี่ยวกับที่ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผม กีฬาที่ผมชอบนะผมก็คือบาสเกตบอลนะครับผมเมื่อก่อนตอนอนุบาลสามชอบบอลมาก ก็ได้แชมป์อันดับหนึ่งของอนุบาล แต่ว่าตอนนี้แข่งกับใครก็แพ้แพ้ ตอนนี้ชอบเล่นบาสแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นก็ชอบเล่นบาสนั่นแหละ ปีแรกที่เริ่มทำ YouTube นะครับผมก็ทำตัดต่อไม่เป็นเลย ตัดต่อไม่เป็นหลายคนอาจจะใช่ แต่ว่าหลายคนที่ตกใจก็คือ ผมลงคลิปไม่เป็นเลย ก็คือผมอัดไปเล่นๆน่ะ อัดไปอยากลง YouTube นะแต่ลงไม่เป็น แต่เข้าไปดูที่แกลเลอรี่ก็มีรูป YouTube อะไรพวกนี้ในโทรศัพท์ ก็เลยเออลองกดดู แล้วลองพิมพ์มั่วๆ กดตกลงปุ๊บ อ้าวลงได้เฉย ทำมาเรื่อยๆ ศึกษามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแบบแบบนี้ครับผม ตอนนอนนะผมผมเป็นคนที่ต้องมีแบบอะไรมาเบียดข้างๆอ่ะแบบมีหมอนข้างมามานอนให้แบบมาเบียดหน่อยให้รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่อ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปในข้อที่สองนะผมว่าเพราะอะไรตอนนี้ข้อสิบสามใช่ไหม เออขี้เกียจคิดอ่ะ ข้อที่สิบสามงั้นข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบเก้า ขี้เกียจคิดช่างมันเถอะครับผม ส่วนข้อที่ยี่สิบนะฮะผมก็คือตอนนี้ผมมียอดวิวทะลุล้านแล้วครับผมหนึ่งล้านวิวแล้ว ขอบคุณมากนะผมที่ดู ผมให้ถึงล้านวิวนะผมขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะผมแล้วก็ หนึ่งล้านวิวแต่ subscribe ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย นะผมถามว่าหนึ่งล้านวิวมีฉลองไหมแค่บอกก่อนว่า อันนี้ยังไม่มีฉลองนะ เดี๋ยวจะ spoil ว่าหนึ่งหมื่น sub มีแจกแล้วก็มีฉลองหลายอย่างแน่นอนนะ แจกโอ้โหเยอะๆจัดจัดจัดเต็มอะจัดเต็มรอดูว่าผมตอนถึงครบ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมส่วนตอนนี้ขอบคุณสำหรับหนึ่งล้าน subscribe แล้วก็ แปดพันห้าร้อย กว่ากว่า subscribe มากนะครับผม เอาเป็นว่า twenty Facts About Me ครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมผมท้าใครผมขอท้า Des is Channel ครับผมนะแล้วก็ช่องที่สองใครดีมันท้าได้กี่อัน ช่างมันเลยครับผมจะท้าสักสามแล้วกันช่องหนึ่ง Des is Channel ช่องที่สอง เป็นคนดังแล้วกันนึกออกแล้ว Happy Channel เขาจะมาดูคลิปนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาติดตามผมช่องอยู่ผมอยู่แต่ว่าช่างมันเถอะครับผมโอเค ผมขอท้าแล้วกันนะฮะไม่ทำก็ ไม่เป็นไร ส่วนสามนะผมก็คือคนที่ดูคลิปนี้ครับผมใครอยากทำก็ทำได้เลยนะแล้วก็บอกเลยว่าใบไม้อาวีท้ามานะครับผมก็ ทำได้เลยครับผมลงมือทำนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมขอไลค์นี้สักสามสิบไลค์นะครับผม นะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเอาให้ถึงหมื่นเร็วๆนะครับผมกระทืบ subscribe นะครับผมแล้วก็ผมกดแชร์นะฮะมีปุ่มข้างๆอยู่บริเวณ subscribe ตรงแบบนั่นแหละครับผมเดี๋ยวว่าแชร์ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับเพราะว่าผมขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมข้างๆ subscribe แค่นี้ครับผมบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย